สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon นะครับ ตอนนี้เหตุการณ์ล่าสุดนะครับ ตอนนี้นะครับ มี เอฟ ซี จากบุรีรัมย์นะครับ ได้มาถึงแล้วนะครับกกอกนะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี มา
โอ้ยอย่าเพิ่งลงอีกนิดนึงก่อนพี่
ขอถ่ายรูปกับลุงนะครับกับเด็กๆเยอะเลยนะครับ กับนี่นะครับกลุ่มนี้นะฮะนี่
มันลงยังไม่ได้
นี่เมื่อกี้เห็นลุง
ครับ
เห็นลุงพลแล้วก็ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ
ขนาดสี่ชั่วโมงนี่ไม่รู้ขนาดนี้ก็ยังแย่อยู่เลยครับ อุตส่าห์สี่สิบตามสายแอดนะเนี่ย
เอฟ ซี ตัวเล็ก นี่
บุรีรัมย์นะครับผม
มาให้กำลังใจลุงนะครับ
เจ็ดคนดูก็มีแต่หัวทิ่มหัวทิ่มเลยหัวทิ่มหัวตำเลยเนี่ย
เจ็ดพันท่านเลยเหรอครับ
เออครับเจ็ดพันอ๋อเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้หนึ่งหมื่นแล้วครับ
อ๋อ หนึ่งหมื่นแล้ว โอ้โห
<laughs> ครับ โอ้สองแสนก็ไม่เป็นไรครับ
เมื่อวานได้ภาพสวยนะเมื่อวาน
ภาพสวยอะไร มันไม่สวยหรอก
โจ๊ะเลยอ่ะ
โอ้สวยก็จะเป็นไร
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านหน้าบ้านนะครับ
มันก็ม่วนม่วนคือกันนั่นแหละ
ที่ ลุงพลออกมาต้อนรับแขกนะครับ ก็
ภาพสวยไหมพี่
แขกมาจากบุรีรัมย์นะครับ เพื่อมาเยี่ยมลุงพลนะครับ
ได้ได้ลงแชร์ไหม ได้ลงแชร์ให้ผมไหม เออไม่ได้ลงก็ไม่เป็นไร
อ่าอีหยังครับ
เดี๋ยวถ่ายดูแอดน้อยก่อนอ่ะอีหยังครับ
แอดน้อยสวัสดีครับ
อีหยังครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอีหยังค่ะอีหยังค่ะอี
สวัสดี
จะจะจะซูม
หยังค่ะโอ้
วัดวัด
อะไรขนาดนั้นนะ
ยอีหยังนะคะนี่
วัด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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะซูมอะไรขนาดนั้นนะฮะนู่นนะไปนู่นแล้ว
เออ เออก็อยากอยากแบบนี้ก็แบบนี้บ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เราก็ทำบ้างนะ
ยูทูบเบอร์สาวสวยนะครับยูทูบเบอร์สาวสวยจากแดกเดอร์นะครับแอดน้อยนะฮะ
เห็นโอ้มีเสียง
เพราะว่า
แอดน้อยเขาเขาจะซูมอะไรแอดน้อยขนาดนั้น
เพราะว่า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 ยังไงครับ แอนน้อยครับทำไมสวยจังเลยครับวันนี้
เขาจะซูมอะไร
อะไรเนี่ย
โอ้โหเหมือนกับดาราเลยครับเนี่ย โอ้
โดนลุมครับโดนลุม
โอะไรเนี่ย ชอบนักแบบนี้
ใครสวย
อ้าว
ใครสวยลุงใครสวย ลุงบอกใครสวย
เออ นี่ก็คือภาพบรรยากาศด้านหน้าบ้านนะครับ หลังจากที่ เอฟ ซี แฟนคลับนะฮะมาเยี่ยมลุงพลนะครับ
อย่าหนี
นะครับตอนนี้ไม่มีอะไรกันทำนะครับหยอกกันเล่นอยู่นี่นะ
หยอกกันเล่นนะคะ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดณขณะนี้นะครับ ก็ รายงานข่าวณบ้านลุงพลนะครับ
โอ้
ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับภาพบรรยากาศด้านหน้าบ้านลุงพลครับ สวัสดีครับ